Wow.
Fabulous นะคะภาคเหนือ
すごい。
เจอเลยซอสแจ้งเกิดในวงการบันเทิงได้เพราะคนนี้นะโอ้ อ๋อ
โซมอนเป็น sex worker ค่ะ
ผ่านเรื่องราวมาตั้งมากมายค่ะ
ขนลุกมากเลยอะถามเมื่อกี้
ขนลุกกับทีม Miss Trans ทีมใหม่นะคะ
ราวันข้าวเป็น top ห้าแน่นอน
すごい。
ต้มวันละหนึ่งฟอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ซอสมาอยู่กันที่งานแถลงข่าว Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม เรามารอดีกว่าว่าทางสาวๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ จะแซ่บจะปังขนาดไหนค่ะอ๋อ
เซอร์ไพรส์จังเลย
คุณเหมยลี่นั่นเอง
อ่าใช่ค่ะเหมยลี่เองนะคะเอากล้องอยู่ทางไหนอ๋อ
นี่
เราจะได้มองอะไรเออ
เออ เดี๋ยวได้ค่ะว่าจะประกวดด้วยกับ Miss Fabulous
ถูกต้องค่ะ ยังไงก็ฝากชมฝากเชียร์ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้มาอะไรยังไงที่กองประกวด Miss Trans Thailand
วันนี้เรามาในฐานะพิธีกรสาว
อ่า
จากเพจเรามันจอยนั่นเองนะคะ
ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะกับเพจเรามันจอยเนาะ
เรามันจอยแล้วก็ฝากเชียร์ด้วย Miss Fabulous นะคะภาคเหนือ
เดี๋ยว
จอยวันนี้ก็จะมาจอยที่เวที Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม
เจอเลยเนาะ
เจอเลย
สิบเจ็ด จังหวัดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะเจอคนแรกเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้นปาล์มนะคะ นัทราวัฒนานนท์ค่ะ Miss Trans บุรีรัมย์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นค่ะจะไปแล้ว
ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่นิ่ง เพราะเรากลับมาบ้านเก่าเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ต้นปาล์มด้วยนะคะว่าเรามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหม และเราสามารถเข้าค่าได้
สวัสดีครับบอสซัมนะคะตัวแทนจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกนะตอนนี้กำลังจะลงไปละ
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นแต่พอเห็นเวทีแล้วก็แบบคนที่เข้ามาดูมาเชียร์เราวันนี้แบบมันก็เลยแบบมีความตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าก็พร้อมที่สุดที่จะ
เชื่อมั่นว่าบอสซัมทำได้แน่นอนเออเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ก็คือ Miss Trans ฉะเชิงเทรา และ
Miss Trans กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์และ
Miss Trans กรุงเทพมหานคร
อ๋อมงแล้วนะ
วันนี้หนูมาในธีมสมรสเท่าเทียมค่ะแล้วก็จากนี้ไปจะเป็นความอมตะเหมือนขนนกฟีนิกซ์บนศีรษะ
นี่
สวัสดีค่ะโซมอนชลินาเรือง Miss Trans นราธิวาสค่ะ
อ๋อนี่คือมิติใหม่ของการประกวด
มิติใหม่เลยคือ sex worker ค่ะ
เห็นไหมไม่มันมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะคะกับการประกวด
ใช่
รู้สึกเป็นไงบ้างจะลงไปแล้ว
รู้สึกว่าเวที Miss Trans Thailand คือโอกาสที่เปิดให้กับทุกอาชีพจริงๆแล้วโซมอนก็ได้คว้าโอกาสนี้แล้วที่ทำให้ทุกคนได้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามอะค่ะ
ก็สามารถ
ก็สามารถทำตามความฝันแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง
สมมติว่าทำอะไรก็ได้ให้อยาก
Positive thinking มากเลยนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้โซมอนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่สาวพี่ฟาร์ม
เออ เออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนในสังคมไทยเหมือนกันแม่ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆ
ก็ยินดีกับทีม Miss Trans ทีมใหม่นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลย เชื่อว่าทุกคนมีความฝันแล้วก็มาที่นี่เพื่อแบบตามหาความฝันก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันที่อยู่ในกองของ Miss Trans สองพันยี่สิบสามแล้วกันค่ะ
จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จากจังหวัดสระแก้วค่ะ
โอ้โหอยากจะบอกว่าเซตนี้คือจึ้งมากนะทุกคน เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
สุด
สุดๆใครปากสั่นสุดเอ่ย
ๆ รอดูบนเวทีตอนช็อตใหม่
เออไงเป็นกำลังใจให้สาวๆเลยนะคะโอ้โหโมเดลมากเลยเซตนี้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดรพอลลี่จากจังหวัด
สิงห์บุรี
อ่าเป็นชาวสิงห์บุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เธอจะอะไรมาฟาดฟันเขา
คือจริงๆอยากจะบอกว่าอย่างอยากเห็นลุควันนี้เนาะ
อ่า
คือวันเนี้ยเราก็ คือเราเราเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราอะไม่ช็อต
อ่า
เราก็เลยอยากจะแหวกแนวแบบชุดให้มันดูแบบว่ามีความแบบตื่นเต้นเร้าใจนิดนึงแบบว่ามีความเพชรมีความประดับ แล้วที่สำคัญก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม speech บนเวทีนะคะ
Wow.
วันนี้ speech ต้องแบบแน่นมากจะเป็นอะไรที่ทุกคนยังไม่เคยเจอแน่
เออยังไงเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงเอ่ย ฉ่ำนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะซีค่ะทิพาภาจันทร์มิสทรานนครศรีธรรมราชค่ะ
วันนี้หวังว่าเพื่อนสาวจะไม่ตายใหม่นะคะ
Enjoy สุด
เออเออเออเพราะสามคนสิ ยังได้ยังได้แล้วจบแล้วนะ
นานาซอสนิสา
จบ แกสีนี้คือได้มากเลยอ่ะ จบ เอาเอาครั้งนี้เลยเหรอ เลิศ
ว้ายสวยมาก
ว้าย สวยมาก เซ็กซี่หรือเปล่า
สวยมากลูกแม่
โซมอน
เลิศก่อน
แพงแพงมาก คนนี้สวยนะแต่ ตัวเล็กไปหน่อย
เอา น้องอ้นลงด้วย อ๋ออู้ นครศรีนครศรี นครศรีจึงก
ใจว่า
อ๋อ คนนี้จึงมากโมเดลลุกมาก โอ้ อ่า พอลลี่พอลลี่
กาสวยมาก
เฮ้ยพอลลี่สวยขึ้นนะ เมกะเลย สวยมาก อ๋อ ยิ่งใหญ่มาก ว้าวสุดๆ คนสวยเยอะมากปีนี้ทุกคนอ่าแบงค์นารา
ยังไง
อ่า
สวยมาก น้องแบงค์สวยมาก
สวยมาก
จากการ
ที่ใหม่ของการประกวดนะคะกับเวที Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม
แกขนลุกมากเลยอะฉากเมื่อกี้ขนลุก
จริง
ยิ่งใหญ่นะ
แบบขนลุกเลยอะ
น้องคนนี้แบบเขา
จริง
คนสุดท้ายเนาะคนสุดท้ายขนลุกมาก
ใช่คนสุดท้าย
ซึ่ง
เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์อีนะ
นี่คือนี่คือมิติใหม่ของนางงามนะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราน้องเขาแบบอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในด้านร่างกาย แต่เขายังสู้เพราะเราอะเราอยากทิ้งความฝัน
ใช่ ดังนั้น
น้องคนสุดท้ายน้องอุ้มบุญออกมาน้ำตาจะไหลมากน้ำตาจะ
ทัชใจมากเป็นมิติใหม่
ไม่แล้ว
ไหลเลยอ่ะ
ถามน้องอยู่ใกล้น้องถามน้องทำไมมาประกวดน้องบอกก็หนูชอบอะแม่หนูอยากมา
อ่าเห็นไหม
ทรงคุณค่าทั้ง ห้ามงนี้นะฮะ รวมถึงผู้เข้าประกวด ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ
ก็ที่คิดไว้นะที่คิดไว้อาจจะใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็คือน้อง
แบ่ง
น้องแบงค์นาราแต่วันนี้ชีชายมากนะ
ใช่ ใช่
ชีชายแล้วมีความเนาะ
แบบดู ดูว่าเออพร้อมตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ วันนี้น้องพร้อมมากจริง
ใช่แต่ก็ต้องดูกันอีกต่อไปนะว่าแต่ละรอบเป็นยังไงน้องจะชายได้มากแค่ไหนมันต้องดูคู่แข่งด้วยอะไรเงี้ยแต่ในใจก็มองนางอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เออ อ่านะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
ใช่ค่ะ
ตัวแม่นางแบบอ๋อน้องเจมมามาเชียร์ใครวันนี้
ออมาเชียร์เพื่อนๆค่ะ
เออ นางแบบของเรา อยากจะลงประกวดบ้างไหม ไม่เนาะเราเป็นสายนางแบบไปแล้ว
ไม่น่าจะรอดค่ะ เพราะว่าไม่ถูกโฉลกกับไมค์
เออ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆดีกว่าเนาะ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะ
เออ เออ ซอสซอสตรงไหนตรงนี้เออ นี่ก็โอ้โห เออ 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 เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ อ๋อ
I see my world with Allah and your word cannot just destroy me. I believe in all with myself.
น่าละบ่มาแต่งงาน ขอบคุณค่ะ
คุณแม่รู้ไหมว่าคุณแม่มีลูกสาวที่น่ารักมาก
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น
โอโม่นะคะ โอโม่ซึ่งเป็นแบรนด์ของโอโม่เองนะคะ
เอาดี
ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่โอโม่ต้องการอยากจะทำมาก
หนูคิดว่าเราควรเคารพในความแตกต่าง
ชินนี่จบการศึกษาระดับชั้นม สาม จากหลักสูตรการศึกษานอกระบบ แต่ใบปริญญาของชินนี่คือความสำเร็จในแบบที่ชินนี่ต้องการที่จะเขียนขึ้นมาเอง
ล่าสุดมีคนเทเราแล้วค่ะนางแบบสาวไปไหน
ไปเอ่อไปเล่นวอลเลย์บอลค่ะ
เอออุ้ยหรือว่าเราจะ
ไป fitting ก่อนหรือเราจะไปเล่นวอลเลย์บอล
ๆนะครับว่า
เราจะเดี๋ยวไงเราเจอกันอีกทีตอนรุ่นสาว ปีนี้แม่ส่งกี่คน
ปีนี้ส่งน้องพอลลี่คนเดียว
นักจึงมาก
ก็มาส่งนางแหละ ก็คือเป็นเวทีสุดท้ายของนางแล้วเพราะว่า
ฟาดหน้าฟาดผมโดย
ฟาดหน้าโดยคุณต้น
อ๋อ คุณต้นดูแลให้
ใช่ แล้วก็ส่วนผมเนี่ยมาแก้ให้นิดหน่อย เพราะว่าน้องเนี่ยดูแลตัวเองไม่เป็นความด็อกเตอร์เนอะไม่ใช่นางงาม
เออ เออ
เลยมาแก้ทำกล้วยให้ใหม่
เออ
ก็มารอดูนางขึ้นเวทีว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้บอกเลยว่านางงามหลาย ๆ ท่านก็คือจึ้ง
แต่พอลลี่บอกว่ารอดู speech ได้เลย
จริงเหรอ
ซอสแจ้งเกิดในวงการบันเทิงได้เพราะคนนี้แหละค่ะที่ซอสเล่าให้ทุกคนฟังเสมอ หรือว่าออกรายการที่ฟิลิปปินส์อ่ะก็จะบอกตลอดว่า คือมีพี่คนหนึ่งเขามาจะถามหนูในลิฟต์หนูเล่าอย่างนี้เลยว่าชีมาเจอหนูในลิฟต์มาเจอซอสในลิฟต์แล้วถามว่าอยากเป็นนางงามหรือเปล่าแม่จำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้จำได้
เมื่อหกเจ็ดปีที่
นานแล้วนานมาก
แล้วเราก็เราก็เป็นกัลยาณมิตรเป็นเหมือนพี่เหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วอ่ะ
โกรธทุกปีโมโหทุกเดือน โกรธทุกปีโมโหทุกเดือน แต่ก็แบบอีดอกโกรธได้ไม่นาน
ก็ยังนะแม่ก็ยังรักหนูใช่ไหม
รักเหมือนเดิมค่ะ
แอบอีกแล้วนะรอเล่น
ที่ใจพอลลี่อยากจะพูดให้ทุกคนฟังคือพอลลี่ต้องการการเปลี่ยนแปลง จากสังคม จากทุกๆคน โดยที่เริ่มต้นที่เวที Miss trans Thailand วันนี้เรามาประกวดทำไม ทุกคนอาจจะมองว่าหนูเราลองพูดจุดด้อย
ตัวแม่เลิศเกินแก ยังไง
ดูสิคะ
อันนี้ที่สอง
ตัวแม่เกินเนาะ
เราจะต้องพูดไปพูดว่า
ตัวแม่เกิน
เกิดขึ้นแล้ว
โซมอนชารินารุ่งเรือง Miss trans นราธิวาสค่ะ โซมอนเป็น sex worker ค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้บนเวที Miss trans Thailand อาชีพที่โซมอนทำนั้นถูกตีตาจากสังคมนะคะว่า ไร้ค่า ไร้ศักดิ์ศรี ไร้ศีลธรรม เพียงเพราะแค่ใช้เพศตัวเองที่กำเนิดมาค่ะทำมาหากิน เลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูครอบครัว
ได้มากกว่านี้ค่ะ โหนสลิงก็ยังได้เลย สลิงเดอะสลิงลงมาเลยค่ะสลิง
เราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ แต่เลือกที่จะเป็นได้และเดินตามฝันของตัวเองค่ะ เฉกเช่นน้องอุ้มในวันนี้นะคะ ที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็ผ่านเรื่องราวมาตั้งมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ นานาสัสิยารินจันทรัตน์ Miss trans สงขลาใช่แล้วค่ะ หลายๆ คนอาจจะมองว่านานาสวย เพราะเรามันสวยจริงๆ ก็ต้องยอมรับ แต่นานามองว่าในยุคปัจจุบันความสวยมันไม่เพียงพอ นานาจึงต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถ ความรู้ ทัศนคติ และความคิด เพื่อที่ให้ตอบโจทย์เวที Miss Trans Thailand ให้มากยิ่งขึ้น I be here is not just for myself, but I'm here for inspire for the young generation to believe in themselves and don't give up. This is true beauty. This is true original, and this is me, Nana Sasi Yarin
The winner is Dana จบ
ฉันเก่งปากตามอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือบอสซัมกับคุณแผนค่ะ
ฝากเชียร์ใน Miss Trans เพราะว่าวันนี้เรามาในบริบทใหม่
เออ
แต่ว่าหัวใจเดิมครับผม
ยังรักพ่อเหมือนเดิมครับผม
อ่าชอบชอบ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ครัวฟ้าบนเลิศสู่ Miss trans Thailand
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างนานมากที่สุด
ตั้งแต่ Miss Pearl ใช่ไหม
ใช่
Miss Pearl ปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่นานมาก นี่นะคะอุ๊ยแกฉันกลายเป็นคนตัวใหญ่ในเฟรมไปเลยอ่ะ เพราะว่าตัวจริงน้องแบงค์ตัวเล็กมากทุกคน
ใช่ก็น่ารักสดใสน่ารักน่าเอ็นดูน่ากอด
มาในจังหวัดนครนายก
ใช่ค่ะนครนายกวันนี้
บนเสร็จดูดีมากนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ลุควันนี้ได้นะคะดูเรียบร้อย
ได้สวยฉ่ำ
แต่ว่าก็เดี๋ยวจะกลับไปทำการ
แต่แต่มีคนบอกว่ากระซิบหลังไมค์ว่ายังไงแบงค์ top ห้าแน่นอนแบงค์ top ห้าแน่นอนเขาพูดกัน เออ
ก็ก็ถ้าอยากให้หนูหยุดประกวด
เออ
ก็ให้หนูมงใหญ่สิคะ
เอาสิ
แต่ถ้าไม่ได้มงใหญ่
หนูก็จะ
ไม่หยุด
เออ
แน่นอน
ยังไงเป็นกำลังใจให้แบงค์
เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะคะ
สวยมากชอบลุคนี้มาก สวัสดีค่ะ
ค่ะปังปอนนะคะ จากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
แกจึ้งมากโมเดลลุคมาก อ๋อ
ไม่เปียดื้อ
ยังไงอ่ะบอส บอส บอสไหนก่อน
พี่บอสสวยจัง
บอส
พี่บอส
พี่บอสค่ะ พี่บอส
พี่บอส top ห้า Miss Tiffany สองพันยี่
เก่งมากขอชมก่อน
อ่า เก่งมากอ่าหันมา น้องแบบสุดยอดเอาเวทีอยู่เอากรรมการอยู่เอาผู้ชมอยู่
จริง จริง
ควรจะไปเป็นแบบ
creator
พิธีกร
สาธุหนูขอบคุณคุณแม่นะคะที่ support หนู แม่คือพี่เลี้ยงและกำลังใจสำคัญของหนู
เออ
แม่วันนี้น้องทำได้แล้วนะ
เออเลิศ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 
<laughs> แล้วเราเป็นคนเหนือเราเหรอแม่เราจะพูดไทยมาอีก
เออ คนเหนือแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เอาคอนเทนต์
หนูอ่ะพูดได้สี่ภาษานะคะเห็นแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษาพูดได้
เออ เออ
เออ
สี่ภาษา
ภาษาอะไรบ้าง
และนี่คือใคร
พี่บอสพี่จอนนี่
นี่คือใคร หนูฝากเชียร์น้องด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะพี่บอส
แล้วเราก็อยู่กับพี่เลี้ยง อ๋อเสี่ยวเกิน
เป๊ะมาก มันเมืองหนังโนราอูนะข้าวเราน้ำตกแหล่งลูกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุและน้ำพุร้อนจ้าจังหวัด
จบ
ว้าอ๋อ
พัทลุงจ้า
จบ
อ๋ออ๋อ น้องแนงน้องแกะน้องแนงน้องแกะ
น้องแนงก้องแนงน้องแนงเห็นไหมล่ะต้าโนราหวานข้าว เออ ลืมบอกต้าชื่อเนาะ โนราหวานข้าว
วันนี้ภูมิใจในตัวเธอมากที่ออกมาขับเคลื่อนอะไรแบบนี้
สุด เพราะว่า
วันนี้เป็นเวฟใหญ่มาก
ตอนแรกคือยังแบบเอ้ยน้องตื่นเต้นหรือเปล่าใช่ไหมแต่พอแบบได้ดันใช่ไหมคะ
เออ
ใช่พอกรรมการให้เปิดโอกาสให้หนูได้เต้นได้เป็นตัวเองปุ๊บอะหนูก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ต้องการที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่โซมอนทำอยู่อะมันไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นเรื่องปกติของสังคมแค่นั้นเอง
เออ เออ
แล้วมันเป็นแบบ
มันทัชมาก
social movement ที่ใหญ่ที่แบบทำให้คนเห็นได้ชัดมากๆว่า
จริง
จริงๆแล้วทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้อาชีพอะไร
เป็นอะไร
อืม
ก็ได้อย่ามาจัดกันแค่อาชีพ
ถูกต้องค่ะแม่
ถูก
แต่วันนี้โซวันก้าวข้ามผ่านไปอีกเลเวล
ก้าวข้ามผ่าน
จริง
ใช่แล้วหนูขอบ
แล้ว
พี่สาวก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจของหนู เพราะว่าตอนที่หนูไปดูมิทานอ่ะพี่สาวก็เป็นแบบกำลังใจในการที่ทำให้หนูอะได้ประกวดมิทานเหมือนกัน
เออ
เห็น
เพราะหนู
เออเห็น
ไหม
ก็ไปดูทั้งสามวัน
ไหมล่ะ
เล
เลยจริงๆ
เลิศ
ิศ
ใช่
สู้ๆ
ขอบคุณมากค่ะพี่สาว
ทำเต็มที่
ฝากได้ค่ะแม่หนูขอฝากเป็นกำลังใจให้กับโซมอนมิสทานนราธิวาสด้วยนะคะ
และนี่แหละ และนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจริงๆ
เพราะฉะนั้นแล้วถามว่า sex worker ผิดไหมไม่ผิดแต่กฎหมายต้องรองรับเราให้ถูกต้องถูกไหมคะ
ก็ ถูกต้องเป็นกฎหมายที่ผิดไม่ใช่เราที่ผิดค่ะ
ช่วงเมาซอสห้องหนึ่งมันจะมีหกคน
ใช่
ยายซอสเขาจะกินไข่ต้มวันละหนึ่งฟอง
จริงๆ
แล้วตอนเช้าตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็งง อีซอสมันหายไปไหน
ไปไหน
เพื่อนอาบน้ำแต่งหน้า
อีซอสไปไหน
ซอสไปออกกำลังกาย
ว้ายเห็นไหมล่ะเขาไม่ได้มาเล่นๆเขาเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ
ซอสถามว่า แม่ แถวนี้มีเซเว่นไหมนี่ก็เลยถามว่าอาหารบุฟเฟ่ที่
โรงแรม
โรงแรมไม่อร่อยหรอซอสตอบว่า
ว่า
เปล่าหนูจะไปซื้อไข่ต้ม
แล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้นที่เขากินไข่ต้มแต่เรากินอาหารบุฟเฟ่ต์
เออ เออ
ก็คอยดู
นางงามทุกคนต้องมี energy แบบชีนะ
Fast Track ของเราในค่ำคืนนี้
ได้แก่
Most Public Speaking Winner
จันทบุรี
ได้แก่ Miss Trans
จันทบุรีไหมฟาสแท็กเชียงรายเหรอ
Miss Trans
เชียงราย
Miss Trans เชียงราย ชินนี่ ชินรวดีปัญญารัตน์สกุลครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ
อ่ะ
มอบสาย
จบไปแล้วกับการออดิชั่นแถลงข่าววันนี้นานา
ได้เห็นอีกหลาย ๆ มิติของคำว่า trans woman ซึ่งไม่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เป็น
จริง จริง
beauty อย่างเดียว แต่เราได้เห็นน้อง ๆ หลายคนที่กล้าแสดงเอ่อความสามารถศักยภาพ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นน้องที่แบบเออเป็นผู้พิการอะ
ใช
ผู้พิการหรือว่าไม่ไม่จำเป็นแบบผู้พิการทางด้านร่างกายหรือว่าหูมีคนแบบเออหูหนวกด้วย
่ ใช่
แล้วก็
หลากหลายมาก
หลากหลายมากแบบหลาย stereotype ของ trans มาก
จริง
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคใหม่นะคะ
ถูกต้องกับเวที Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม
ฝากไปด้วย
นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนเนาะขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
เจอกันใหม่ในรอบ final
ใช่ เดี๋ยว final เรามาเจอกัน
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สรุปกูชื่ออะไรวะ
<laughs>
<laughs> เริ่มงงแล้ว พี่บอสก็บอสค่ะ
พี่บอสค่ะ
งะ